เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตาลยังขมปาก ทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตาย ดังเสือที่มันหมดสิ้นลาย เจ็บมาจนถึงวันนี้ อ่ะซ้ำไปหนึ่งนะไอ้เหี้ย ถ้าเธอไม่รังเกียจกัน พาเขามาด้วยเลย มาคุยกันแบบเปิดเผย เรื่องเธอและคนนั้น มีคำถามเดียวที่อยากจะถาม ว่าเขาสมควรแค่ไหนกัน เข้ามาแย่งเธอจากฉัน ที่เก่าเจ้าเดิม ให้มาเจอ ขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่ง ให้ความปวดร้าว ความเศร้าทำเอาเจ็บ เลี้ยงส่ง ให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง แนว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 ตะนอน ขอจะ intro อ่ะไม่ต้องมีให้มาก แต่เรื่องความรักความปองดอง ความสามัคคีเนี่ย มีกันไหมมีกันให้มากๆ ก็คงจะพอแล้ว นี่เห็นไหม ผมก็พูดได้คำคมคำเสน่หาอะไรพวกเนี้ย ผมก็พูดได้แต่ว่า ส่วนใหญ่มักจะบ้องบ้องติงตองเออเออนะ <laughs> โอเคโอเค ผมพูดแค่นี้เริ่มคลิป ผมต่อเริ่มคลิปกันดีกว่าครับ ไปกันเลยโว้
เอาละครับทุกท่านนี้ผมจะมา เอ่อให้ทุกคนดูนะครับเอ่อนี่นะครับ เงินที่ผมเก็บมานะครับเหรียญสิบบาทนะครับ ประมาณหลายๆเดือนหลายเดือนนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับผมโชว์ให้ดู
คลิปนี้นะครับขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคุณเห็นแล้วคุณอาจจะรู้สึกหวั่นไหวนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเงินนั้นมันทำให้คนนั้น ไม่ใช่คน เตือนแล้วนะครับผมเตือนแล้วนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาททั้งหมดเลย ว้าว เยอะมากเลยนะครับผม เยอะอย่างแรงเลยครับ พระเจ้าช่วย แม่เจ้าจอร์จ มันสุดยอดมากอ่ะ เฮ้ย ไม่ทันตั้งตั้งตัวอะไรเลยนี่ โห นี่ก็เก็บมาหลายเดือนนะเนี่ย ได้หาดเนี่ย เก็บหลายเดือนนะครับ ผมบอกไว้ก่อน โอ้ แม่เจ้าเว้ย แม่เจ้า การที่เรานี่ การที่เราเป็นคนที่หัดออม หัดเก็บออม เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บทุกวัน เก็บเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย สักวันหนึ่งมันก็ต้องออกมาเป็นสิ่งที่มันดีแล้วก็ยิ่งยิ่งใหญ่แน่นอน คลิปนี้เนาะ นอกจากจะมาโชว์เงินของตัวเองแล้ว เราจะมาโชว์เงินที่ตัวเองเก็บมาหลายเดือน แล้วก็มี มีการให้คติประจำใจนะครับผม เป็น พูดไงเดีย คติธรรม เออ ใช่ คติธรรม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่นะครับ ที่เราเก็บเล็กหัดมีความคิดดีๆครับ มี มีความคิดที่ดีๆ เก็บเล็กเก็บน้อย ไม่ใช่เป็นพวกผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่เป็นพวกแบบ เออ กูแค่จะทำตามกิเลสตัณหาตัวเองไปวันๆนะครับ อย่างนั้นก็ ยังไงมันก็ไม่เจริญเท่าไหร่ครับผม มันก็มีแต่มีแต่สร้างเรื่องสร้างปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเรียงก่อนนะครับผม จัดเรียงเหรียญให้มัน ไอ้พวก on on top อะ on top ไอ้พวกที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย เหรียญเหรียญสิบอยู่ข้างบน ไอ้พวกเหรียญพวกนี้ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีการ จะมีการเขียนนะครับผมว่าปีพศอะไรปี อย่างเช่นนี้นะครับ เหรียญนี้ผมถืออยู่ก็ปีพศสองห้าหกหนึ่งนะครับผม อันนี้ อ่ะ ตั้งไป อันนี้ปีพศอะไรครับ เหรียญสิบบาทนะครับผม นี่เนี่ย เชียร์ตกใจสัตว์ นี่เหรียญสิบบาทนะครับ เอ่อ อยู่ตรงไหนเอ่ยเนี่ย อยู่ตรงพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ปีพศเท่าไหร่เอ่ยนะ เท่าไหร่เอ่ย นะ ขอให้ผมดูหน่อย นี่ปีพศสองห้า สองห้าสามสามเก้านะผม นี่เห็นไหม เหรียญ ถ้าคุณสังคุณ ถ้าพวกคุณเป็นคนที่ช่างสังเกตหน่อยนะครับผม เหรียญพวกเนี้ยครับ มันก็จะมี เอ่อ ปีนะผม เป็น เอ่อ เป็นปีนะครับผม ปี ปีพศที่เขาผลิตนะครับผมว่าเขาผลิต ไอเหรียญพวกนี้เขาผลิตตั้งแต่วัน วัน วันไหนนะครับผม ไม่ วันไหนนี่ ปี ปีไหนนะครับ ใช่ใช่ ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตหน่อยนะครับ พวกของรอบกายของรอบด้านล่าง ของรอบด้านเราเนี่ย ใช่ใช่เลย ใช่ที่สุด โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ วางเหรียญก่อนนะครับ แหม ยาวมาสามนาทีแล้วกู โอเคครับ ทุกท่านผมขอบอกเรื่องนึงนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับ จัดทำเมื่อวันพฤหัสบดี วันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมปีพศสองห้าหกห้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอนับต่อนะครับ นับเอามาวางวางรอบๆเนี่ย รอบๆรอบๆ ไม่ใช่วางแบบ เอา คือให้ผมเอาพวก on top นะ เอา top พวกนี้มาวางรอบๆ โอเค ผมมาวางต่อละ ฟิว โอเคครับทุกท่าน โอเคครับ กล้องโฟกัสหน่อยนะจ๊ะ โฟกัสหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ เหรียญของผมนะครับ ที่ผมได้มานะ ทั้งหมดนะครับผม เฉพาะผมก็เก็บมาหลายเดือนนะ อันนี้ประมาณสัก
กี่เดือนได้วะจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก็หลายเดือนเหมือนกันนะฮะนี่คือผมจัดไอ้พวก on top เอากอน top ที่มันอยู่ข้างบนเหรียญนะเอามาจัดให้เป็นรอบด้านแล้วฮะรอบด้านแล้ว เออนี่สังเกตได้ไหม มันเนี่ยมันจะมีเหรียญที่มันเป็นขอบอยู่เป็นขอบ สีที่มันแตกต่างกับกับเอ่อต่างจากพวกใช่ แล้วก็เหรียญพวกนี้นะครับก็จะมีปีพศเลขที่ผลิตต่างกันนะครับแล้วก็จะมีตั้งของผมนะครับจะมีตั้งแต่รัชกาลที่เก้าถึงรัชกาลที่สิบนะครับผม ผมขออภัยจริงๆนะครับทุกท่านที่ผมต้องมาแบบตัดอะไรประมาณนี้นะครับต้องแบบมีการตัดมีการอะไรเนี้ย คือผมไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าเมมผมมันเต็มนะครับช่วงนี้ เมมเอ่อ memories ในโทรศัพท์ผมนะผม มันเต็มบ่อยมากผมก็เลยต้องแบบลบเกมลบไฟล์ลบบางอย่างที่ผมเคยอัปโหลดลง YouTube ไปแล้วมั่งอะไรมั่งนะครับก็ลบไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็นี่นะครับ โอ้ช่วงนี้ครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะผมในเมืองไทยนะครับฟ้าผ่านะผมฟ้าผ่า โอเคครับผมก็อยากจะบอกนะครับว่ามันได้เวลา มันได้เวลาที่ผมต้องไปนะผมมันได้เวลาที่ตัวผมต้องไปถึงแม้ยัง ยังทำได้เท่านี้นะครับผมโชว์เหรียญพวกนี้ได้เท่านี้นะครับ คือผมไม่ได้เป็นคนโอ้ขี้โอ้อวดหรืออะไรนะครับผมแค่มาโชว์นะครับว่าเออเนี่ยเหรียญที่ผมเก็บมาหลายเดือนนะครับประมาณ สองสาม เดือนหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแหละเออจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ ผมบอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะผมต้นคลิปใครอาจจะทราบนะผมก็กลับไปดูต้นไปดูไปกลับไปย้อนไปดูใหม่ได้เลยครับผม ไปเลยนะครับ รีบพูดไปไหนเนี่ยใจเย็นๆหน่อยก็ได้ใจเย็นๆหน่อยไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน มันปรอบแบบ พี่ I'm sorry อ๋อป๊อปอัพป๊อปอัพเดี๋ยวโอเคครับผมคิดว่า มันได้เวลาจริงๆละ เราไปเข้าช่วงการปิดคลิปวิดีโอของผมกัน จะพูดไงเดี๋ยวปิดคลิปวิดีโอของผมกันเลยดีกว่านะครับทุกๆท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ไปเลยนะครับ เฟเดโร โอ้ยเก้าอี้เก้าอี้ ตั้งน้ำก่อนนะ นี่นาฬิกาข้อมือ โอเค เรื่องจะบอกนะครับก็คือ ผมคิดว่า มันได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ผมจะได้บอกลาทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมผมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ อาจจะบอกนะครับปิดคลิปเลยนะครับตอนนี้ว่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านขอบคุณจริงๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ขอตัว ลากันไปก่อนนะครับผม ใครสงสัยอะไรอยากจะ
ถามผมนะครับว่าเอ้ยพี่ครับพี่ทำยังไงคุณทำอย่างไรนะครับ หรือว่าเอ้ยน้องชายน้องชายทำอะไรทำอย่างไรอย่างไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่สงสัย ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมข้างล่างนะครับ ด้านล่าง description นะครับผมด้านล่างเขาอธิบายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ยกมือไหว้สวยๆตั้งปณิธานงามๆ ขอบคุณครับผมโอ้ โอเคครับทุกท่านผมขอบอกเรื่องนึงก่อนนะครับผมว่าผมอยากจะกราบขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับที่ในคลิปมันมีเสียงรบกวน เสียงกระทบกับ หลังคากระทบกับอะไรมากมายนะผมผมขอโทษขออภัยกราบขออภัยจริงๆนะครับพอดีช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเลยนะครับมันก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนมาก ครับใช่ผมก็มาบอกแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันไปก่อนนะครับเจอกันในโอกาสหน้านะผมที่เราได้เจอกันอีกสักครั้ง อู้มาแล้วมาแล้วยังไงเสียงพายุเริ่มมาแล้วโอเคนั่นก็ ผมจะไม่รีรอช้าอะไรแล้วผมไปเลยดีกว่านะครับเจอกันนะครับทุกท่านมีอะไรมีอะไรสงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเจอกันครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ